วันนี้วันศุกร์ที่ 2 มกราคม 2569 แวดวงสงฆ์แดนใต้สูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ น้อมส่งพ่อท่านบุญให้สู่แดนนิพพาน ขอน้อมถวายความอาลัยแด่พระครูพิสารวิหารวัตร พ่อท่านบุญให้ ปทุโม อดีตเจ้าอาวาสวัดท่าม่วง จังหวัดนครศรีธรรมราช พระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าของภาคใต้ ผู้สืบสายพุทธาคมเขาอ้อ ได้ละสังขารลงแล้ว สิริอายุ 97 ปี 77 พรรษา ตำนานที่จารึกไว้ สายเหนียวแห่งกองทัพ เป็นที่เลื่อมใสของทหารกล้ากองทัพภาคที่ 4 วัตถุมงคลและตะกรุดของท่าน เลื่องลือด้านแคล้วคลาด คงกระพันใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ตำนานจตุคาม หนึ่งในเกจิผู้ร่วมปลุกเสกจตุคามรามเทพ รุ่นแรกปี 2530 และปี 2545 เทพเจ้ามนต์คาถา ได้รับการขนานนามจากศิษย์ว่าเป็น เทพเจ้ามนต์คาถาแห่งภาคใต้ ขอดวงวิญญาณของหลวงพ่อสู่แดนพระนิพพาน ศิษยานุศิษย์และผู้ศรัทธา ร่วมพิมพ์ น้อมส่งหลวงพ่อ เพื่อไว้อาลัยร่วมกันค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆ ให้กับทุกท่านนะคะ BrighterDay พลังใจดีๆ ที่ส่งถึงคุณทุกวัน